สำหรับวิธีสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นวิธีที่ถูกถามกันมาบ่อยๆเลยนะครับว่าเจ้า Wi-Fi สวิตช์พวกนี้จะสามารถควบคุมสวิตช์2ทางได้ไหมสวิตช์2ทางคืออะไรสวิตช์2ทางก็คือสวิตช์ที่มักจะพบอยู่ตามบันไดนะครับก็คือเราอาจจะเปิดสวิตช์ที่ชั้นล่างแล้วเราก็ไปปิดสวิตช์ที่ชั้นบนไปคุมหลอดไฟดวงเดียวกันได้นะครับอย่างเช่นชุดสาธิตชุดนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ที่อยู่ชั้นล่างเวลาที่เราเปิดไฟก่อนขึ้นบันไดไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับแล้วเวลาเราเดินขึ้นมาชั้น2แล้วเราอยากจะปิดไฟเราก็มาปิดที่สวิตช์ตัวนี้ แบบนี้คือสวิตช์2ทางนะครับในทางกลับกันถ้าเราอยากจะเปิดไฟที่ชั้นบนเราก็เปิดที่ตรงนี้แล้วเดินลงมาชั้นล่างแล้วก็มาปิดที่ตรงนี้ นะครับเจ้ารีโมทจิ๋วก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับใช้ Wi-Fi สวิตช์ตัวที่มีภาครับ RF เพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะครับเอาไปติดตั้งไว้ที่หลอดไฟนะครับแล้วเราก็นำมาติดตั้งเอาไว้ในแอปพลิเคชัน Smart Life แบบนี้จะต้องสามารถควบคุมมันได้ก่อนนะครับสั่งปิดสั่งเปิดได้ตามปกติจากนั้นเราก็นำเจ้ารีโมทจิ๋ว มา2ชุดนะครับ ด้านหลังก็จะติดตั้งรีโมทจิ๋วพร้อมชุดแบตเตอรี่เอาไว้อย่างนี้นะครับซึ่ง มันก็จะแทนที่ เจ้าสวิตช์ที่อยู่ที่กำแพงนั่นแหละนะครับ ทีนี้เราก็ต้องจับคู่ เจ้ารีโมทจิ๋วทั้ง2ตัวนี้เข้ากับ Wi-Fi สวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับวิธีการจับคู่เนี่ยก็เหมือนเดิมครับเราต้องกดที่ตรงนี้2ครั้งนะครับจากนั้นเราก็กดที่เจ้ารีโมทจิ๋วตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ1 2กดค้างไว้นะครับ จน Wi-Fi สวิตช์ตัวนี้จับคู่สำเร็จนะครับ ตัวนี้สำเร็จไปแล้ว1ตัวนะครับต่อมาเราก็จะทำกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้จับคู่ลองจับคู่นะครับกด2ครั้งครับ กดค้างครับ เอาละมันก็จะจับคู่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แปลว่าทั้งตัวนี้และตัวนี้สามารถที่จะควบคุม Wi-Fi สวิตช์ตัวเดียวกันได้นะครับ อย่างนี้ และเวลาที่เรากดไม่ว่าจะกดตัวไหนเนี่ยที่หน้าจอของสมาร์ทโฟนก็จะต้องอัปเดต status ตามไปด้วยเอาละครับ เมื่อ setup ได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการบายพาสสายไฟที่จะอยู่ในสวิตช์แต่ละตัวกันครับ วิธีการบายพาสสายของสวิตช์2ทางเนี่ยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการนำ Wi-Fi สวิตช์ไปติดตั้งเอาไว้ในหลอดไฟซะก่อนนะครับก็วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมนะครับคือเราเอาไฟต่อเข้าที่ทางด้าน Input ของ Wi-Fi Switch แล้วก็ Output ไปต่อกับหลอดไฟก็เหมือนกับวิธีที่เราต่อก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปติดตั้งเอาไว้ ใต้ฝ้าหรือในโคมไฟก็แล้วแต่หน้างานนะครับแล้วก็ปิดฝาไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ที่ตัวสวิตช์ที่เราจะบายพาสเราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์เสริมเหมือนเดิมนะครับก็คือแวโก้นะครับบางท่านก็บอกว่าใช้แวโก้แบบ3 pin ก็ได้หรือ5 pin ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะราคาใกล้เคียงกันผมก็เลือกใช้5 pin ไปเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นง่ายๆนะครับเราก็มาทำข้างใดข้างหนึ่งก่อนโดยที่ทั้งสองข้างเนี่ยจะทำเหมือนกันนะครับ เราแกะตัวนี้ออกมา แล้วเราก็ ไขน็อตออกนะครับ ขออนุญาตนะครับเสียงดังหน่อย สองข้างเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ ถอดออกมา เราก็จะเห็นสายไฟที่มีอยู่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการก็คือเราจะนำทั้ง3เส้นนี้เนี่ย มาเชื่อมต่อกันด้วยแวโก้นะครับ เราก็ค่อยๆปลดนะครับ ปลดทีละเส้น ทีละเส้นนะครับ แล้วเราก็จะนำทั้ง3เส้นนี้อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราจะนำทั้ง3เส้นนี้ ไปเชื่อมต่อกันด้วยแวโก้นะครับ เข้าไป เข้าไปแล้วก็เข้าไปนะครับแบบนี้ด้านหนึ่งแล้วก็พับเก็บไว้นะครับจากนั้นเราก็เอาเจ้ารีโมทจิ๋วของเราเนี่ยมาครอบทับลงไป แล้วก็ไขน็อต เข้าไปทั้งสองด้านนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ใช้ฝาครอบชุดเดิมนี่แหละครับ ครอบกลับไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้กับอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่อีกด้านหนึ่งก็เป็นสวิตช์2ทางใช่ไหมครับเราทำเสร็จไปแล้วด้านหนึ่งเราก็มาทำกับอีกด้านหนึ่งด้วยทำวิธีเดียวกันเลยนะครับแกะตรงนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดเจ้าสวิตช์ตัวเดิมนี้ออกนะครับ ถอดทั้งสองข้างเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปลดสายนะครับ ทั้ง3เส้นออกจากกันนะครับ แบบนี้นะครับถอดออกหมดเลยอันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เสร็จแล้วก็นำแวโก้มานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อทั้ง3เส้นเข้าด้วยกันนะครับ เส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ม้วนเอาไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำเจ้ารีโมทจิ๋วของเรา มาครอบทับลงไปนะครับ ไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ ขออนุญาตครับเสียงดังหน่อย เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ครอบฝาเดิมกลับเข้าไป เอาละครับ เรียบร้อยทั้ง2ด้านแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เริ่มต้นด้วยการเปิดเบรกเกอร์นะครับ ตอนนี้ Wi-Fi Switch ที่อยู่ในหน้าจอ Smart Life มันออฟไลน์อยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาออนไลน์นิดหนึ่งนะครับออนไลน์มาแล้วนะครับ กดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปกติก็จะควบคุมได้แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกดจากสวิตช์กันนะครับ ตอนนี้ไฟมันดับอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดไฟก็กดที่สวิตช์ชั้นล่าง แบบนี้ จากนั้นเราก็มาปิดที่สวิตช์ตัวบน แบบนี้นะครับ หรือว่าในทางกลับกัน เราจะกดเปิดไฟจากสวิตช์ตัวบน แล้วเราก็ไปปิดที่สวิตช์ชั้นล่าง ก็สามารถทำได้นะครับ และแน่นอนว่าหน้าจอของสมาร์ทโฟนก็จะอัปเดตตามไปด้วย พร้อมกับการที่เราสามารถจะควบคุม หลอดไฟดวงเดียวกันนี้ได้แบบเดียวกับที่เรากดจากสวิตช์กำแพงทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีโมทจิ๋วมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกสถานการณ์เลยใช่ไหมครับ ขอขอบคุณ CQ Smart Solutions ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ประกอบในการถ่ายทำนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ